Redmi 8 Pro 5G เผยสเปคมาพร้อมกับ Snapdragon 750G RAM 8 GB แบตเตอรี่ 4,880 มิลลิแอมป์เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ Moto G60 ยืนยันว่าจะมาพร้อมกับกล้อง 108 ล้านพิกเซล หน้าจอ 120 Hz ชิปเซ็ต Snapdragon 732G พร้อมเปิดตัวภายในเดือนเมษายน Redmi เตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเกมมิ่งรุ่นแรกของเขา มาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 1200 หน้าจอแสดงผล 144 Hz การชาร์จที่เร็วถึง 67 วัตต์ด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะพาข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ มาที่ข่าวแรกครับนอกเหนือจากโทรศัพท์มือถือ realme 8 และ realme 8 5G ที่กำลังจะทำตลาดในประเทศไทยแล้ว ล่าสุดมีรายงานของโทรศัพท์มือถือ Realme สมาร์ทโฟนพัฒนาต่อยอดจาก Realme ซีรีส์รุ่นใหม่รุ่นนี้ นั่นก็คือ realme 8 Pro 5G ด้วยนะครับเมื่อไม่นานมานี้ครับสมาร์ทโฟน Realme รหัสโมเดล IMX 3161 ที่สื่อต่างประเทศต่างคาดการณ์ว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เนี่ยแหละ ก็คือเจ้าตัว realme 8 Pro นั่นเองในรุ่นของ 5G ครับซึ่งปรากฏอยู่บน Geekbench แหล่งทดสอบประสิทธิภาพสมาร์ทโฟนชั้นนำพร้อมกับเปิดเผยให้เห็นถึงสเปคบางส่วนด้วยว่าเจ้าตัว realme 8 Pro 5G จะมาพร้อมกับชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลที่ทำความเร็ว 1.8 GHz ซึ่งบอกใบ้ว่าเป็นชื่อ LITO และมีหน่วยประมวลผลกราฟิกเป็น Adreno 619 หากพิจารณาจากสเปคในข้างต้นแล้วเนี่ย เจ้าตัวชิปเซ็ตตัวนี้ใกล้เคียงกับ Snapdragon 750G มากเลยทีเดียวครับ ส่วนคุณสมบัติด้านอื่นๆนั้นของตัว realme 8 Pro 5G จะให้ RAM มา 8 GB ระบบ Android 11 ตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มา ก่อนหน้านี้ realme 8 Pro 5G เคยผ่านการรับรองจาก TENAA ซึ่งเป็นหน่วยควบคุมดูแลกิจการโทรคมนาคมในประเทศจีน โดยจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล 6.5 นิ้วความละเอียด Full HD+ แบตเตอรี่ 4,880 มิลลิแอมป์แต่จะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ในช่วงไหนเนี่ยไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่ Moto ได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนราคาประหยัดในตระกูล Moto G Series ไปหลายรุ่นเลยนะครับ ได้แก่ Moto G 100 Moto G 50 Moto G 30 และ Moto G 10 ล่าสุดก็ได้ถึงคิวของโทรศัพท์มือถือ Moto G60 ที่มีการเปิดเผยสเปคบางส่วนอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยครับ Moto ได้มีการปล่อยทีเซอร์ออกมายืนยันว่าเจ้าตัว Moto G60 จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ที่ 6.8 นิ้วรองรับการแสดงผลแบบ HDR10 Refresh Rate 120 Hz อีกทั้งยังเป็นหน้าจอ LCD ที่ให้ความละเอียด Full HD+ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 732G นอกจากนี้เจ้าตัว Moto G60 ยังมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลังที่ให้ความละเอียด 108 ล้านพิกเซล รวมถึงยังมีระบบสแกนลายนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่องด้วย มีปุ่ม Google Assistant ที่อยู่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วย Moto G60 จะเปิดตัวในวันที่ 20 เมษายนนี้ณประเทศอินเดียเป็นที่แรก ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะนำมาวางขายในบ้านเราหรือเปล่า แต่ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ เราจะมาอัปเดตให้ทราบกันครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ครับ มาต่ออีกข่าวหนึ่งนะครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ gaming ของ Redmi บ้าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวคราวที่เราทยอยมาอัปเดตให้บ้างแล้วแหละ ว่าทาง Redmi เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ gaming เป็นของตัวเองนะครับ Redmi กำลังจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ gaming ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนเมษายน อ้างอิงจาก Twitter แหล่งข่าวหลุดขาประจำนะครับ และยังมีการเปิดเผยสเปคหลังจากที่มีข่าวว่าจะเปิดตัวเนี่ยบางส่วนด้วย และข่าวอ้างอิงว่าโทรศัพท์มือถือ gaming สมาร์ทโฟนจากค่าย Redmi นั้น จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลของ Samsung E4 AMOLED ครับ ในอัตราส่วน refresh rate อยู่ที่ 144 Hz และใช้ชิปเซ็ตเป็น MediaTek Dimensity 1200 กับแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีการชาร์จที่เร็วถึง 67 วัตต์ด้วย คาดการณ์ว่าโทรศัพท์มือถือ Gaming Phone จากทาง Redmi อาจหยิบยืมฟีเจอร์ที่สำคัญมาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถของ Black Shark ที่มีใน Xiaomi เอามาเพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของปุ่มปลดปุ่มกดพิเศษรอบตัวเครื่องและเทคโนโลยีระบายความร้อนต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ combo ที่ดีนะ ถ้าสมมติว่าตัว Redmi เนี่ยมีการเปิดตัวขึ้นมาในสเปคที่จัดเต็มมากขึ้น และสามารถมีฟังก์ชันต่างๆที่ใกล้เคียงกับ Black Shark ด้วย อาจจะทำให้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้มีจุดเด่นที่มากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ นี่เราต้องมารอลุ้นกันแล้วครับว่าถ้า Redmi เนี่ยมีการเปิดตัวแล้วถ้ามาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมคล้ายๆกับ ROG Phone ที่มีการใช้อุปกรณ์เสริมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นDual View หรือว่าจะเป็นจอยต่างๆที่เข้ามาช่วยนะครับ ก็จะทำให้ประสบการณ์ในการเล่นเกมนะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ และยิ่งถ้าสามารถใช้จอยได้ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตัวเครื่องนั้นมีความโดดเด่น แล้วก็เพิ่มอรรถรสในการเล่นเกมที่มากยิ่งขึ้นด้วย คราวนี้ต้องมารอดูกันนะครับว่าในช่วงปลายเดือนเมษายนนี้เนี่ยจะมีข่าวคราวเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Redmi เปิดตัวมา และมีอะไรเด่นบ้าง ถ้าเปิดตัวมาแล้วมีจุดเด่นอะไรบ้างไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Redmi มือถือ gaming ตัวแรกของเขาครับ แต่ทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วก็นิวเราต่อไป ถ้าหากท่านอยากจะรับชมข่าวสารมากขึ้นอีกนะครับ เรามีอัปเดตในช่วงเย็นด้วยในช่อง Mascot IT by POPOB สามารถไปกดติดตามได้เลยนะครับในข่าวช่วงเย็นของเรา เพราะข่าวเช้าและข่าวเย็นนั้นเราอัพไม่เหมือนกันนะครับ สามารถไปอัปเดตต่อเนื่องได้ตลอดทั้งวันเลย เช้าชมช่องนี้เย็นอีกช่องหนึ่งได้เลยนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสคริปต์นี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย